Hi everyone สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาท่องคำศัพท์พื้นฐานนะครับภาษาอังกฤษนะครับ ในวันนี้เราจะอยู่ในหมวดของ animal animal แปลว่าอะไรครับ animal แปลว่า สัตว์นั่นเองนะครับ สัตว์ชนิดต่างๆ ในวันนี้นะครับ เราจะมาท่องมาอ่านกันในหมวดของสัตว์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเก้า คำ แต่ในวันนี้เราจะท่องและอ่านแค่ สิบ คำนะครับ โดยเริ่มที่คำที่ แปดสิบ ไปจนถึง แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ พร้อมกันยังครับเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำแรกกันเลยครับ คำแรกเลยนะครับ bird bird B I R D bird แปลว่านกนะครับ คำต่อไปนะครับ คำที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ buffalo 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 B U F F A L O buffalo แปลว่า ควายหรือกระบือนั่นเองนะครับ คำที่ แปดสิบสอง นะครับ chicken chicken C H I C K E N chicken แปลว่าไก่นะครับ คำที่ แปดสิบสาม elephant elephant E L E P H A N T elephant แปลว่า ช้างครับ คำที่ แปดสิบสี่ นะครับ fish fish นะครับ ออกเสียงว่า fish แต่ว่าเรามีชอช้างสะกดอยู่ด้วย แล้วก็ออกมาด้วยว่า fish นะครับ F I S H fish แปลว่า ปลานะครับ คำที่ แปดสิบห้า นะครับ giraffe giraffe นะครับ G I R A F F E giraffe แปลว่า ยีราฟ ต่อมานะครับคำที่ แปดสิบหก นะครับ goat goat G O A T goat แปลว่าแพะ คำที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ hamster hamster H A M S T E R hamster แปลว่าหนูแฮมสเตอร์นะครับ ตัวนี้เราตัวตรงที่สอเสือเราจะไม่ออกว่าสะเต็มที่ตรงแฮมเราให้ออกเสียงตัว S และตามด้วยเตอร์นะครับ อย่างนี้ครับ hamster นะครับ คำที่ แปดสิบแปด horse horse H O R S E horse แปลว่าม้าครับ และมาถึงคำสุดท้ายนะครับ คำที่ แปดสิบเก้า lion lion L I O N lion แปลว่าสิงโตนะครับ เราก็อ่านกันมาครบแล้วทั้ง สิบ คำนะครับ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะครับ เด็กๆนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ทั้ง สิบ คำนะครับ แล้วบันทึกเสียงนะครับ ส่งคุณครูด้วยนะครับ วันนี้ให้นักเรียนส่งมาในไลน์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้เป็นรายคนเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนการอ่านคำศัพท์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ Goodbye.